โอมนะโมนารายณ์นมัสการเมเหงข้าจักไหว้พระบารมีสวดผู้เป็นเจ้าเสด็จลงมาตั้งฟ้าและดิน ตั้งสมุทรสายสิญอนุดมข้าจะไหว้พระอินทร์พระพรหมพระยมการพระจตุโลกบาลตั้งสี่พระฤาษีนรอดยอดพระกันไตรปิฎกพระสูตรพระวินัยพระปรมัตถ์พระไตรสนคมตั้งพระเป้าหมอเอกพุทธพิเภกพุทธขีนายพระนารายณ์พระกจเถรพระโมคคัลลาพระสารีบุตร พระพุทธพระธรรมพระควัมปติพระมหาโพธิ์พระสารีริกธาตุพระแก่นจันทร์พระศรีรัตนไตรเจ้านั้นตันจึงหือกูมาตั้งองค์การ เบิกบานและเบิกป่าเบิกพระหิมพานต์เบิกพระคุยเบิกพระผายเบิกพระพิรุณพระพระการพระเพิงพุทธังตูตังพิธีสารพัดกันเสนียดจังไรกันที่จวดตั้งหลายอย่าละคายมาต้องตั้งพระธนิสารอย่ามาพานต้องเธอจึงหือบานบานประตูพุทธคูและพุทธบ่อปิดตอกปิดตังปิดบึงปิดบางปิดตะวันและถมสละปันหกพระและหกเทวดาปันหกพระพระนานาภะเจรจาและจรหนังขนันผีตายมีดีกาสังผีไตหงตอลงและก่อโกดหันฟ้าทำศาลานามุกสีสุกไม่ไผ่กับกายไปวันตก แมงมุมตีอกหนูกบในเฮือนเรียกเพื่อนตามกันเสาเฮือนตกมันไม่ลังนางเลียนติลาติเกียง <coughs> ตีกอตีเสียงตีลุ่มตีเอียงตีวงตีวังตีพังน้ำขังพึ่งต่อฮับจักลงหลังไม่ตับหักตีปวกขึ้นในแดน ตะกวดเหี่ยแลนแล่นขึ้นบนเฮือนไก่เถื่อนแล่นเข้าบ้านงูเหลือมขึ้นห้านแห้งกับหลังคาข้าวสารเจนน้ำงอกขึ้นเป็นใบเฮ็ดงอกต่อไฟสิงสัตว์ขึ้นไข่บนฝูกบนหมอนงัวควายสีจักเขาหักเขาค้อนเขาซ้อนสลักขอกข้างนอนข้างนอนฝันหักประตูผีผันนายมีดี ยิงใจฆ่าคนนอนขนนอนค้างนอนรับตาข้าน้ำลายไหลนองมอห้องเป็นเสียงก้องเฮือห้องเป็นเสียงจ้างกล้วยออกปีข้างข้างกล้วยเป็นดอกบัวผีให้ผีหัวทำให้คนกลัวตัวสันละเท้าสำลิดต้องขาวแตกขจาวขจายแหวดคนหัวสลายเขี้ยวงาพิการปิดพระสมุทรพุทธพระตะวันขึ้นห้านถล่มขึ้นจ้างคนห่มปีผมกลางคืนนอนละเมอนอนเพ้อเหมือนบานน้ำซับใจพามาขึ้นหลังคามาขึ้นตะลำเขานกเก้าบินนกแสกบินแทกเอาขวัญลันเข้าตีนอนมาแม่ลูกอ่อนขับลูกขึ้นเฮือนหมาเยี่ยมหน้าต่างเห่าคนเขา เห่าหอนต้องอธิกรณ์คือขาโสดตวนใจมีเมียยิ่งมีผัวมีเงาหัวตกบ่อตกจ้างปลูกเฮือนวางกลางพี่น้องต่างกันลูกตีลูกแดนลูกแผ่นขอบขันแม่ไก่ขัดกับมาฟักไข่ผีหลอกผีหลอนตีเกาะเคาะไม่จริงจอกมาไหนวิ่งไหลเฮาคบแห้งกับเอาศพตกลงหลังคาหมดปวกขึ้นฟ้างูตับสมิงคาเลื้อยเข้าบ้านฟักทองขึ้นห้านกลายเป็นนาคีกล้วยตายเป็นผีกลายเป็นผีพายแก้หูภาพตั้งหลายเบิกพันเนสลักหนังฝังเสาเกียรถอนเสาตะลุงลดเลือนลดยุ่งหันผีพุงไตต้องกาละอุบาทลมอาจพระสงฆ์ เสาเรือนไม่แก่นเอาไม่ผสมของตั้งเสากระโดงติดขโมดยาตีนคงหรือพระมามาเหี่ยวหดตีนคุดต่อใต้ดินหินหักสองตอนตีลุ่มตีดอนสาคอนรถตะลิงพังเรือนเดินแหลกตั้งฝังน้ำหักเสาหักเดินยอดสลักใต้กระได เอาต้นต่อต้นเอาปลายต่อปลายเราเสาเรือนใส่กบปิดน้ำทำนบฝูงคนตั้งหลายผสมโคผสมควายผสมม้าผสมจ้างเลือกล้างทำสวนต่อกงเกียนคำคุดสละคุดของจ้องตีสูงตีต่ำทำไหลทั่ววัวไถนามากลางตลาดบาแตกสาแหลกขาดตะลุ่มทาจัดกินจ้อนหอยมุกร่วมตาอาจพญาติดไม่ไม่ฝาขี้นกขี้หดผสมหินบดหินคุดคุณคอนต้นไม้ติ้งไฟทิ้งเงินทอดงาจ้างเถื่อนเลื่อนผีไตหงไม่ซักต่อลงยงเข้าป่าจ้าใจกับเบ็ดเจ็ดหน้ากลางป่าจิ้มฟันหายใจหดกันกระไดสี่ขั้นทำจ่องห้องขังปลูกเรือนห่มวัดไม่ปักหลังคาเสาฟ้าผ่าหลังคาไฟไหม้ใจไม่กระไดกระดานบานประตูเลี้ยงนกผสมคู่หนูน้อยมีไข่เสาเงินไฟไหม้ไม่ปักเสาเจาะหนูกัดตีนจำเพาะแมงสาบเลียหัวพานุ่งกับตัว ไฟไหม้ไตหลนเรือนเซทับตนวัวควายเสียวเลียนปัทมังอาถังปุงกุฏิวิหารการประเรียนเฮียนหุพระนานาศาลามณฑปพนมสังพนมเมนคูคูจือว่าพระปกยเถรเธอจึงเสด็จเข้าสู่พระนิพพานังปะละมังสุขขังพุทธังกันสารพัดเสนียดจังไรวินาสันติธัมมังกันสารพัดเสนียดจังไรวินาสันติสังฆังกันสารพัดเสนียดจังไรวินาสันติโอมพุทธังพุทธเคาะจงกำจัดออกไปโอมธัมโมธัมมังเคาะจงกำจัดออกไปโอมสังโฆสังฆเคาะจงกำจัดออกไปโอมทุเลทุเลสิทธิสวาหะ ทีนี้สิงเหสตนาเกปัญจปิสุนวิวจะเอกายโขนวะเตวะปัญจนามามิหังพุทโธโลกัสลังมติสนังอรหังกุสลานะโมพุทธายะอาอิสุลปัสสสุนะโมพุทธายะเวสุวโนโสภะคะวะปุสะปุสาภลายันตุพุทธพุทเตหิเจหิจะอากาเขหิเจมะกะเวนะกะเวทวายังสัทธาลเจนะเมนะมิตมะธัมเมหิเจหิจะอากาเขหิเจมะกะเวนะกะวะทยัสสละเจนะเมนะมิสังโฆสังเคหิเจหิจะอาคาเขหิเจมะกะเวนะกะวะทวายังสัทธาลเจนะมิ